โฆษกพรรคเพื่อไทยเปิดเผยว่า เดือนลอยกระทงเป็นเดือนที่ระดับน้ำสูงที่สุดในรอบปีแต่ท่านนายกไปลอยกระทงเนี่ยไม่สังเกตบ้างเลยหรือว่าน้ำจะพ้นพนังรอบกรุงเทพอยู่แล้วตอนนี้น้ำในเขื่อนก็เต็มเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบทุกเขื่อนน้ำท่วมพื้นที่ไปแล้วสองล้านกว่าไร่เบื้องต้นบ้านเรือนประชาชนกว่า ห้าพัน หลัง ได้รับผลกระทบมีประชาชนมากกว่าถึง ห้าแสน คนเดือดร้อนพื้นที่นาข้าวกว่า สามแสนห้าหมื่น ไร่ตอนนี้พายุคาเมกีกำลังจะเข้าและมีความเสี่ยงสูงมากเพราะน้ำในเขื่อนและแม่น้ำ รวมถึงน้ำในทุ่งมันเต็มหมดแล้วประชาชนก็คงจะเดือดร้อนหนักกันอีก ศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญบอกว่าการแจ้งเตือนและแนวทางการแก้ไขปัญหาจากรัฐบาลก็มีอยู่น้อยนิดพนังโผงเพงที่บ้านเกิดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่กำกับดูแลส, สำนักงานทรัพยากรน้ำยังพังเลยน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเสียหายเป็นวงกว้าง หวังว่าระบบ cell broadcast ที่วางโครงสร้างไว้สมัยรัฐบาลเพื่อไทยยังใช้การได้อยู่ทั้งนี้การบริหารจัดการอยู่ตรงไหนดูท่าทีของรัฐบาลห่วงแต่เล่นการเมืองสร้างประเด็นเรื่องยุบสภาเพื่อเอาเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเป็นตัวประกันไม่ให้มีการตรวจสอบจากฝ่ายนิติบัญญัติ เธอก็พูดไปศึกสิทธิ์ศรีจอมขวัญ ตอนอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเคยเหลียวแลสถานการณ์น้ำท่วมกันไหม มาปากดีในเวลาที่คนอื่นเป็นรัฐบาลโดยไม่เคยตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา ว่ามาตรฐานการปฏิบัติของพรรคตัวเองก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้ การออกมาพูดน่ะดีแต่จงพูดด้วยน้ำใสใจจริงด้วยความเป็นห่วงประชาชนไม่ใช่ตีกินทางการเมือง